สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้มาตามคุณยายนะคุณยายชุดขาวนะคุณยายชุดขาวนะครับ มางวดก่อนนะครับคุณยายถูกเลขมีคนถูกกับยายนะครับวันนี้ก็มาแก้บนให้นะครับ มี เอฟ ซี มาให้แก้บนนะครับคุณยายชุดขาวนะถูกสามตัวตรงๆเลยนะครับเดี๋ยวมารำแก้บนนะครับมาดูว่ายายรำแก้บนไปไหนครับ
<laughs> จากมือกลองมาเลย โอ้สุดยอดสุดยอดดูมือกลองก่อนนะครับ มือกลองมาดูตะเอิญมือกลองมาแล้วคุณยายก็จะรำแก้บนถูกสามตัวตรงๆ
มาคนละที่ <laughs> มือกลองอะมือกลอง
ดูมือกลองก่อน
อ่ะเราเราทดสอบมันดังดีไหม โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้
สาธุยาย
ดูฮะการรำแก้บนคุณยายไม่มีอะไรเลยง่ายๆเลยครับไม่ต้องใช้เพลง กลองเอา
ที่ได้บอกเมื่อกี้นี้ว่าให้มาวันนี้ก็มาตามนัดแล้ว ได้ ขอลำแก้บน ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้จงดลบันดาล ให้ทุกคนโปรดภายให้ ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เออและยายขอแก้บน ตามสัญญาไว้แล้วนะ
อ่ะ มาแล้วครับยายรำแล้วครับ
ยาวเลยครับ อ่ะกลองขยับมาข้างหน้าเลยครับกลอง เจอใหม่แล้ว
ยายลำแก้บนถูกหวย
สามตัวตรงๆ
ตัวตรงๆเลยมาแก้บน ยายก็มา
ครับยายมารำแก้บนนะครับคุณผู้ชมถูกเลขนะครับลูก ลูกก็ถูกเลขสามตัวตรงๆเลยครับ
กองมาจากตรงนี้นะครับ
เสียงมือกลองอ่ะมือกลอง มือกลองกลองราคาแพงมาก
จบแล้วยายจบแล้ว
อย่างน้อยได้แก้บนนิดหน่อยก็เอานะครับคุณยายนะฮะ สบายใจแล้ว
ใจ ปรารถนาที่ทุกคนบนหลังสุดท้าย ไปเราเบิ้งทั่วปากลา
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนยายยายยายมาจากไหนครับ
มาจากอำเภอโนนนาราย
อำเภอโนนนาราย
บ้านหนองเทพตำบลหนองเทพ
บ้านหนองเทพตำบลหนองเทพอำเภอโนนนาราย
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์คุณยายมาแก้บนอะไรถึงได้มาแก้บน
ค่ะ แก้แก้บนหลานสาวเขาเขามาขอแล้วเขาพูดไม่เป็น
อ๋อ
เขาให้ยายบน
อืม
แล้วก็เขาเป็นคนจุดธูปขอ
อืม
แล้วยายก็บนว่า ถ้าเขาถูกยายจะมาลำให้เลย
อ๋อถูก
แค่นี้เอง
ถูกกี่ตัวยาย
เขาถูก
ถูกเยอะไหม
สอง ตัวสามอันนี้ไม่ได้ถามเขา
อ๋อถูกสามตัว
ไม่ได้ถามเขาสองตัวเขาก็ถูกสามตัวเขาก็ถูก
อ๋อ
โอ้โห
เพราะมัน ถูกทั้งสามตัวเลยที่ที่ให้ไป
อ๋อ ครับ
เออนั่นแหละได้ ตั้งแต่วันที่หวยออก ยายชวนเขามาเขาบอกว่าเขาจะมาขออีกสักสองสามงวดค่อยจะพายายมาแก้บน เมื่อคืนนี้เขาไปบอกว่าไม่ได้ นี่เขาบอกว่าตาสียายมานี่แหละ
ตาเซตาเซยายมี
ตาซี
เออนั่นแหละเขาบอกว่า
ยายมี
ครับ
ไปเลยวันนี้ก็วันพระด้วย
อ๋อ
ก็เขากลัวยายผิดสัญญาไง
ไปเข้าฝันใช่ไหมคุณยาย
ใช่เมื่อคืนนี้
อืม
อืม
เออก็เลยหาคนที่ ขับรถพามาขอนะไม่เจอ ก็ให้หลานพามาเอาละ
อืม
ทุกๆคน
ขอให้รวยรวยสาธุ
ขออนุโมทนาสาธุขอให้รวยทุกคนทุกคนนะลูกดูดูดูธูปที่หนู
เลขไหนยายหน่อยชี้
ปักไว้ตรงไหนล่ะ
ชี้
ทูบมาแล้วเลขเจ็ด
ไหนยายชี้หน่อยไหนเนี่ย
คุณยายชี้หน่อยของคุณยายทูบตัวไหน
ชี้หน่อยจ้ะ
อ้าวเขาเขาปักตัวไหนล่ะ
ของคุณยาย นี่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 ครับนี่กำลัง
ของคุณยาย
เออเออนี่ดูดูดูยายดูไม่เห็นหรอก
ออกกำลังออก ได้
เจ็ดเจ็ดมาแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
เอาล้มตัวนั้นลงหน่อยครับล้นหกหนึ่งลงหน่อยหนึ่งหกเอาหล่นหล่มลงหนึ่งหกออกนะ
เอาเอาเอา
โอเค
อืม
เออ
ให้
ของยายเออเลยเออ
เอาล้มตัวอื่น ให้เห็นแต่ยายตัวเดียว
เออตัวตัวตัวไหนล่ะของคุณยายนะ
แล้วของยาย
ตัวไหนของคุณยาย
ไหนของยาย
นี่ครับนี่ครับมาแล้วเลขเจ็ด
เลขเจ็ดกับอะไร
นี่ครับ มาเจ็ดตัวเดียวก่อนครับ
เออยังยัง
สองรอบนี่พอดีเลยเลขจะมา
เอ อยายเอาอีกรอบหนึ่งรอจน
เอาอีกรอบหนึ่งไหมยาย
รอจนเลขมาก่อนเนาะยาย
โอ้รอบเดียวมาตัวเดียว
มา
อ่า
เอาอีกเหรอ
ตัวเดียวเอาอีกรอบนึงจะมา
เอาอีก สองรอบ
นาสาธุ
อีกรอบหนึ่งไหนไหนกองเออมือ
ขอให้ยาย
ให้กลองกลองครับกลอง
ขอขอ
มือกลองไปแล้วมือกองไปไหนแล้ว
ขอให้ อย่างที่
อ่ามือกลองยังอยู่
อย่าง
โอ้มือกลองยังอยู่
ยาย เอา
อ่ามือกลองจ้างเดี๋ยวจ้างเครื่องดื่มหนึ่งขวดนะมือกลอง
ได้เลยได้เลย ขอให้แม่นๆก็แล้วกันให้ลูกหลานร่ำรวยทุกคนทุกคนนะ
ครับ
ยายไม่ซื้อหรอกเออเพราะว่า ถ้านี้ก็พอแล้วยายเจ็ดสิบสี่ปี
โอ้เจ็ดสิบสี่ปี
อายุ ยายเจ็ดสี่
เจ็ดสี่ปี
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ปี อ๋อ
เจ็ดสิบสี่ปี
เออ
คุณยายเลขเจ็ดมาแล้วสงสัยจะมาสี่แล้วเนี่ยนะ
ไม่รู้สิ
เจ็ดสี่โอ้โห
มาอีกมาพี่อีกมาพี่อีกมือกลอง
เอาถ้างั้นขอก็ให้ได้เลย
มือกลองติดเลย
มือกลองครับดูมือ
อ้าวจบแล
จบ
ยังเหลือ
้ว
แล้วนะครับตัวแรกเจ็ดมาแล้ว
เห็นหัวแล้วหน่อยครับ
เจ็ดมาแล้ว
เห็นหัวแล้วครับเห็นหัวแล้ว
เหมือนห้านะเนี่ย
เจ็ดสี่เจ็ดห้าอายุของ ท่านพอดีนะถ้าห้าเนี่ย
ถึงถึงเดือนพฤษภาก็ เจ็ดห้าแล้วอายุยาย
โอ้โห
อ๋อถึงเดือนพฤษภาคม
เจ็ดสองแล้วครับเจ็ดสองแล้ว
เจ็ดสองเจ็ดสองโอหลักกิโลครับเจ็ดสอง
ให้ยายพักผ่อนก่อนหน่อยหน่อย
ยายพักผ่อนก่อนครับ
แล้วเออ
รถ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 ยายคันไหนเขาไปอยู่โน่น
อยู่นู่นใช่ไหมยาย ครับคุณผู้ชมนะครับคุณยายชุดขาวนะครับคุณยายชุดขาววัย อายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับท่านแข็งแรงมากนะครับมารำได้ เจ็ดสิบสี่ปีแล้วมารำแก้บนนะครับมารำแก้บนที่หลักกิโลแห่งนี้เนาะคุณผู้ชมนะครับ ติดตามกดแชร์กดไลค์ทางเพจขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ช่อง YouTube ขุมทรัพย์พญานาคนะครับคุณผู้ชมนะครับติดตามเลขหลักกิโลให้
อ้าวได้หรือยังได้เวลาหรือยัง
ยังครับเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งครับ
เดี๋ยวผมไลฟ์สดก่อนเนาะ
เลยตัวหนึ่ง
เหรอ
ยายอีกรอบหนึ่งนิดนึง
เออ
เลยตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไรหรอกยายก็ ไม่อยากอยู่นานหรอก
โอ้ครับ
แสนหนึ่งนะแม่
ครับ
สามตัวนะครับรำสามรอบสามตัว
ไปมาแถมเอาสามตัวที่สาม
ตัวที่สามครับยาย
มันไลฟ์สด บอกคือเจ้าตั้ง
รำสามรอบไปสามตัวเลยฮะคุณผู้ชม
ไลฟ์สดไปเรื่อย
ได้เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูป
ยาย
เช้าดูทีวีได้เลยครับ
ตอนเช้า
ช่องไหน
อมรินทร์ สามสิบสี่ช่องสามสี่
ครับ
ว่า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 เป็นเหล็กนึ่งหลีเลยนี่
ติดตรงไหน กินเนี่ย
ก็มีหนึ่งอีหลีเลยนี่
มาจากไสครับ รถตรงแค่ไหม
อ่าเห็นเหรอยาย
โอ้เจ็ดสามเจ็ด
โปรดลูกโปรดหลาน ทุกคนที่มาด้วยนะคะ
ลงรถจ้ะ
ยายมาชี้เลขตัวเองสิยายยายหอ
ห้องไห้แล้วบอ ผู้ใดห้องไห้
ยายนางเมนแนบเลย
ยายนั่งเพียบๆเลย
เจ็บเจ็บไหมล่ะนั่งเจ็บเจ็บ
ลูกตก
ยายนั่งง่ายบ่
ด้วย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาลูก
ท่านที่พันมาทางเดียว
ทางเดียวเนาะเออใช่ใช่อ่า
ให้เพื่อนให้คนให้มันเขาเข้ามาทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอายางตัดกล้องเลยนะ
แล้วคือพระนิพพาน
อืม
ขอให้ ความสุขกายสุขใจทุกทุกคนมา ขอให้ร่ำรวยทุกคนทุกคนด้วยเถิด
สาธุยาย
สาธุยาย
คุณยายเห็นเลขอะไรของตัวเอง
เห็นเห็นเห็นเจ็ด สาม อะไรข้างล่าง
เจ็ดสามอะไรยายเจ็ดสามไหม เจ็ดสามอะไรเนาะ
สาม ทำไม ไม่ชัดละข้างล่าง
ทำไมไม่ค่อยชัด เดี๋ยวให้ยายดูก่อน
เจ็ดสามเจ็ด
ขอเสียงหน่อยยาย
ยายเสียงดังเจ็ดสามเจ็ดบ่
มา
เจ็ดสามเจ็ดลูก
ก้ม ก้มก้มมึงก้มมึงกับว่าวตัวเลขนะมึงยายบอกดังๆเด้อเอา
เจ็ดสามเจ็ดลูก
เอา ฮะเอาใหม่ที่ยาย
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
อะไรนะยายไม่ได้ยินเขาบอกว่าบ่ได้ยินยาย
เจ็ดสามเจ็ดลูก
ก้มลงไปอีกสิยาย
เจ็ดสามเจ็ด
ก้มได้เจ็ดสามเจ็ด
เออเจ็ดสามเจ็ด อายุยายเจ็ดสิบสี่
อายุยายเจ็ดสี่ได้
อ๋อ
เจ็ดสี่
บ้านเลขที่
หวยเจ็ดสามเจ็ด
เจ็ด
หมายเลขที่ก็เจ็ดด้วย
ใช่
เจ็ดโอ้ย
โอ้เจ็ดสิมาบ่อ่อน
คือเจ็ดสี่หลายแท้
ไม่รู้เหรอ
ยายชอบไหมยายเนี่ย
ฮะ
ชอบไหมเลขนี้
ก็ ก็
ก็ยายไม่ไม่ไม่ได้เล่นหวยเนาะ
เป็นเป็น เป็นเป็นเลขประจำตัวยายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละเลขเจ็ดเพราะว่าเกิดบ้านเลขที่เจ็ด
อ๋อตอนนี้อายุเจ็ดสิบสี่
อืม
ตอนนี้อายุเจ็ดสิบสี่
ได้หวยเจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
จ้ะ
เจ็ดสามเจ็ดเด้อช่วยกันพิมพ์ด้วยครับ
แล้วก็แล้วก็ หมู่หนึ่ง
หมู่ที่หนึ่ง
จ้ะ
อืม
เอาละ ลาทุกคนทุกคนด้วยนะ จะกลับแล้ว สาธุแก้บนเสร็จเรียบร้อยขอให้สมปรารถนาทุกคนทุกคนขอให้รวยทุกคนทุกคนนะยายรวยแล้วยายไม่ซื้อหรอกลูก
ยายยายรวยแล้ว
อธิษฐานตั้ง
อู้
ได้เจ็ดปีแล้วที่ไม่เคยซื้อเมื่อก่อนน่ะโอ้ย สบายเลยมีเท่าไหร่คุ้มไปเลย
เนี่ย คุ้มไปเลย
ซื้อซื้อลอตเตอรี่เทีละ
เข้าตลอดใช่ไหมยาย
ทีละยี่สิบใบ
ครับ
บางทีก็ถูกสองใบ แต่รางวัลที่ ที่สามที่ห้าที่หนึ่งยังไม่ได้ จะได้ตอนนี้ละมั่งแต่แต่ยายไม่ซื้อหรอกขอให้ทุกคนรวยๆที่มาที่นี่
เนาะ
ครับ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยลูกช่วยหลานที่เข้ามา ขอก็ให้ได้ทุกคน
ครับ
ให้รวยทุกคนยายรวยแล้วไปแล้วลูก
จ้า
ลาลูกนะ
สาธุ
สาธุสาธุถ้าเรียกชื่อยายชื่อยายอะไรเรียกได้ไหม
ลูกนะ ยายชื่อยายคำเลื่อนไทยสวรรค์
ยายคำเลื่อน
คำเลื่อนคำเลื่อนอ่าจ้าสาธุยายจับเล่นๆเลยยาย
ยาย ยายยายอะไรนะ คำเลื่อน
เอายายลุกหน่อย
คำเลื่อนจ้า
ยายคำเลื่อน
เอาเอายายคำเลื่อนลุกหน่อยครับ
อายาย ลุกเลยจ้าเออยาย
พูดอะไรยาย
คำเลื่อนลุกหน่อย
นามสกุลไทยสวรรค์
จ้ะยายค่อยๆลุก
ไทยสวรรค์ยายคำเลื่อนไทยสวรรค์อายุเจ็ดสิบสี่ปี
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
บ้าน
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่เจ็ดหมู่ที่หนึ่ง
เจ็ด หมู่หนึ่ง
ตำบลหนองเทพ
ตำบล
ตำบลหนองเทพ
อำเภอโนนนาราย
อำเภอโนนนารายจังหวัด
จังหวัดสุรินทร์
เออ
จ้าสาธุนะ
วันนั้นเขาพา